วราวุธ
สวัสดีครับได้แล้ว
ของคุณ อันนี้ก็ elite นะครับ นี่คุณมีความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เก้าสิบเก้า
เลขหนึ่งเปอร์เซ็นต์
นึกว่า นี่แหละเปอร์เซ็นต์เดียวเลยจริง
วันนี้พี่หมอจะเอารุ่นอายุอันดับที่อะไรครับ
อันดับที่หก
เฮ้ย
ในรายการเป๊ะเลยเว้ย
สวัสดีครับผมOneToptime ครับ ตอนนี้เราก็ปล่อยตัวมาแล้ว มาชานุก็ สี่ร้อยห้าสิบเมตร เจ็ดร้อยเมตรแรกก็เป็นเนินซึมๆนะครับโอ้ย หัวใจอยู่ร้อยแปดสิบ เอาเรื่องอยู่ สู้ๆนะครับ วิ่งระยะสวยอยู่ กิโลเมตรแรกครับเพสสี่สี่สาม โอ้ นี่สภาพคนไม่ได้วอร์มด้วยนะ เหนื่อยเอาเรื่อง พี่สวัสดีครับ เห็นปล่อยตัวอยู่ข้างหน้านะ
สวัสดีค่ะ
เร็วเร็วเร็วที่หนึ่งอยู่มั้งเนี่ย
ตามให้ทันแล้ว ล่าโลมากันค่ะ
มาลุยกันครับ มาเจอกันที่เข้าเส้นนะ ไปก่อนแล้ว สู้ๆครับพี่
ไหนครับ
ศรีราชาเนี่ยครับ
อ๋อ
พี่อ่ะ
กรุงเทพ
โอ้
พี่แก๊งเดียวกับพี่บอยป่ะ
ลาละมาก็วิ่งด้วยกันบ่อยๆ
ใช่แก๊ง อ๋อ
ใช่ครับ นี่พี่เขาไป เอ ที เอ็ม ด้วยนะครับ ลงระยะไหน
สี่สองเหมือนกัน
โอ้ สู้
จอมบึงใหญ่
ผมลงห้าพอ
แต่จอมบึงกับบุรีรัมย์พอพอก่อนครับ
<laughs> เหนื่อยเนาะ งานวิ่งเยอะด้วย
เราจะชนกันเยอะ
ไปไปวิ่งกันต่อ ลิดมาแล้ว แรงมาก
ตรงนี้เรียบเรียบหาดก่อนนะค่อยอ้อมมานี่
ใช่อ๋อ โอ้ออมาแล้วแรงมาก เฮ้ย มาวินเฮ้ย นี่ก็เป็นยูเทิร์นแรกนะครับ เจอสุดหล่อด้วย วู้ มี chip time นะครับ ว้า เชียเหนื่อยจังวะ ข้างหน้านะครับ จะเข้ากิโลที่สาม ก็เป็นเนินนะ เป็นทางเนิน เนินขึ้นที่เรา ลงมานะครับ คนก็ มาเรื่อยๆต้องบอกว่าปีนี้คนเยอะมากนะ พัน ไปสองพัน มานั้นพันนิดๆ นี่ก็แอดมินเด็กบ้านครับ ยังแรงอยู่ให้พูดไม่จา ไปแล้ว แรงจริงนะ ตัวที่สามเพสี่สองเก้า ขนาดพี่เพชรแล้ววะ สู้ๆ ต่อ เหนื่อยมาก จะสี่โลแล้ว แล้วก็วิ่งอยู่เพจ สมาสี่ครึ่งนะ เหนื่อยมากเลย มีสมาชิกตามมาเยอะ จุดให้น้ำที่สอง นี่ครับพี่คนนี้ก็ซ้อมอยู่ก่อนลอยนะเจอบ่อยมากสู้ๆพี่
สู้ครับ ไปไป
ไปก่อนเลยเหนื่อยแล้ว
เอาไปแล้ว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 
นี่ก็มามาจบกับห้าโลนะครับ นี่ครับห้าโล เฮ้ยสู้ๆ เหนื่อยเปล่าโอ้โห ไปเลย อยากเดินมากนะ พี่อยู่เพจห้าครึ่งแล้ว กิโลที่อะไรเอง จากกิโลที่ห้าแล้ว อยากเดิน แรงมาก จริงครับ สู้ๆแล้ว ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ ตีห้า กว่าแล้วนะครับ ฟ้าเริ่มสว่างนิดนึง คนก็ยัง หมดแล้ว ไปถึงตัวเองนะครับที่หมดแรง ซึมๆเลยนะครับโอ้โหเพิ่งโลที่ห้าเอง ไป พร้อมไหมพี่ไปไปที่ต่อ
ไปไป
แล้วก็จะวิ่งลงซอยนี้นะครับ พระตำหนักเจ็ด ให้สู้ๆ แล้วก็เลี้ยวเข้าซอยซ้ายมือตรงนี้นะครับ กิโลที่ ห้าจุดสาม แล้ว ลงเรือแล้วพี่ ไป ซัดเลย กิโลที่จะหกแล้วนะ หก เจ็ด แปดอีกประมาณสองโลกว่าๆเราก็จะถึง เส้นชัย แต่ตอนนี้ยังเลย เหนื่อยมาก หัวใจอยู่เกือบร้อยแปดสิบเลยนะ คนก็ตามหลังมาเยอะนะครับเพราะว่ามีห้าโลด้วย สู้ๆครับพี่ สู้ๆนะครับเก่งมากเลย เก่งมากเก่งมาก กิโลที่ หกจุดห้า นะครับเราจะเริ่มเลี้ยวลงหาดแล้วนะครับข้างหน้า ข้างหน้าก็จะเป็นทางทางปูนก่อนเนาะ แล้วก็ จะเลี้ยวลงหาดนะครับ มีเซเว่นด้วย จอดแวะซะดีมั้ง ตรงนี้เหมือนเป็นไฮไลท์ที่ พวกวัยรุ่นนะครับ เด็กวัยรุ่นจะถ่ายรูปกันตรงนี้สวยมาก นี่มีกำแพงนี้ด้วย อ้าวเลยแล้ว ลมเย็นมาก
น้องใหม่สู้
นี่ครับลงหาดแล้ว โอ้ <laughs> ตัวเหนื่อยเลยพี่ ตัวเหนื่อยเลยนะ
ตายตายลงทะเลเนี่ย
ไปก่อนเลย เฮ้ย มาให้เจออีกแล้ว สู้ๆครับ สายเดี่ยวริมเล รอยที่ทุกคนเห็นนี่คือเป็นรอยเท้านักวิ่งนะครับนี่ครับ <laughs> เต็มไปหมดเลยนะ ตรงนั้นดินก็จะแน่นๆหน่อยตรงนี้ก็จะ ซุยๆนะเพราะว่า มันไม่ได้ถูกอัดอะเนาะ นู่นมันมีไปนู่นโอ้โห ดินตรงนี้เดินดีกว่า <laughs> โอ้ ดูดินครับ วิ่งยากมากเลย <laughs>
โอ้โห ดูดูดู โลเดียวครับอีกโลเดียวครับชายหาดไปเลยครับ ค่อยๆลงนะ
อากาศดีมากครับ มีบันไดลงด้วย โอ้ หาดอีกแล้ว อันฟ้าไฟใส่ลุยเลยนะ ตรงนี้ก็มีบอลเล่ชายหาดด้วยนะครับ ติดริมทะเลเลย นู่นทางนู้นเป็นเกาะล้าน โดดข้ามครับ เป็นการวิ่งที่แปลกใหม่นะครับ วิ่งตามทราย <laughs> แล้วดินอย่างนุ่มเลย สู้ๆไหวเปล่า ไหวนะ น่าจะประมาณหกโมงแล้วครับโอ้อากาศดีมาก เหนื่อยไหมครับพี่
นิดหน่อยค่ะ
สู้ๆครับ เอาพี่ power gel ทำไมแปลกๆอ่ะ
อยากได้คู่ใหม่
อันนี้คู่ใหม่
เดี๋ยวบอกเมียด้วย ได้คู่ใหม่แล้วนะเรา
โทรศัพท์ใหม่ด้วยนะ ไอพี่จะถึงแล้ว
ครับ
เดินได้ปะ
เดินด้วยวิ่งด้วย ไปแล้วไอ้ต่ออีกจะถึงแล้วเนี่ย จะถึงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อยากเดินแล้ว
ใช่แรงเยอะพี่โอ้โหตรงนี้แรงเยอะมากเลยเนี่ย
ใช่ จะเข้าเส้นแล้วครับข้างหน้า
สองร้อยเมตรสุดท้ายครับสองร้อยเมตรสุดท้าย ห้ากิโลเมตรที่ซ้ายนะครับผม
อ่ะเข้าเส้นแล้วครับ เดี๋ยว อ๋อ
เอ้ยมาวินลงเก็บหรอ
เออไอ้มาวินเข้ามาแล้วนี่
ใช่หรอ
เข้ามาแล้วมาวินมาก่อน มาวินมาก่อน เย้จบแล้วนะครับ เบสห้าหนึ่งเจ็ด เออที่สามที่สามที่สาม เย้เราจบที่สามนะครับรุ่นอายุที่สาม
ดีค่ะระยะดีค่ะ
ครับ
รับน้ำได้นะคะ
ครับ เอามาวินที่เท่าไหร่ครับเป็นไงบ้าง
ที่หนึ่งรุ่นครับ
รอยินดีด้วยยินดีด้วยที่เท่าไหร่
น้องหาที่เจ็ดฮะที่เจ็ด
ที่เจ็ดเหรอ
เกือบแล้วนิดเดียว ห่างกันไม่กี่วิเอง
เหนื่อยชิบหายไงครับที่เท่าไหร่ครับ ที่
ที่ห้าโอครับ
เย
แพ้ทรายครั้บ
เอ้ย
ตอนบนถนนมาที่สามครับ
เออเก่งเก่งเก่งแล้ว
แพ้ทราย
ที่ห้า overall เข้ามาแล้วก็ซุ้มอาหารเยอะมากนะครับ พี่ทีมที่เท่าไหร่
ไม่รู้เลยไม่เช็คเลย
ไปเช็คดิ
โคตรเหนื่อยเลยอ่ะ
น่าจะที่สาม
ลูกพี่ได้ปะเนี่ย
ที่หนึ่ง
ไม่กี่นาที
จบ
โอ้
สามห้า
ยฉลอง
โอ้
จะแปดโลเอง
โหแต่เร็วนะ
เร็ว
นะครับที่เท่าไหร่ครับ
อสองค่ะ
อ๋อสองโหเก่งมากยินดีด้วยนะครับ เดินไปแคปเอานะ <laughs> พี่หมอที่เท่าไหร่ครับ
ที่สี่ค่ะ
ลากเอาสอง
หัวลากอสองจริงเหรอ
พี่หมอได้ที่สี่
อ๋อ
ลากตรงนี้ หาด เก่งมาก
<laughs> ขอบคุณครับที่เท่าไหร่ครับ
จะได้ปลาไหมคะ เหนื่อย
เหนื่อยเหรอ
ยังไม่
เดินว่าตัวสายตัวสายเดินหรือวิ่ง
เดินนิดนึง
เดินเหรอ เดี๋ยวไปซ้อมกับเด็กปั้นด้วยกันนะ ครับขอบคุณครับ
จะได้ลงมาไหมเนี่ย
ได้อยู่แล้วขนมครกโคตรอร่อยเลย คนก็เริ่มเข้ามาเยอะมากแล้วนะครับ พี่หมอไปแลกตุ๊กตาด้วย
โอ้เอาไว้ยัง
ยังเลย
ไปไป
เอสใส่ไม่น่าได้แล้ว นี่ครับเราก็ได้เกง finisher มาด้วยนะเกง Lomarun แล้วก็นี่ตุ๊กตาฝั่งนี้ ได้ตุ๊กตากันด้วย
ลงมา
ได้ overall
ต้องโชว์อะไรอ่ะ
โชว์สลิป
มันรวนหรือเปล่าฮะ
อะไรนะสองร้อยคนจะสองร้อยสามสิบ
สองร้อยยี่สิบตอนผมวิ่งอยู่อ่ะ
บ้าไม่ถึงหรอก
เป็นบาง
นี่พี่
เพราะว่า
อยากดูสองร้อยของจริง
พี่บอยที่เท่าไหร่ครับ
ปัดชิปแล้วนะครับ
จริงเหรอ ที่เท่าไหร่
เอ่อแปดสิบกว่าไอ้อ๋ออันดับรุ่นเหรอรุ่นอายุสิบกว่าครับ
อ๋อ
อ๋อแปดสิบสองแปดสิบสาม
โอ้ไม่ได้เร็วเวลาเท่าไหร่
แค่สี่สี่หนึ่ง
โอ้เร็วเร็วแล้ว
ไม่เร็วไม่เร็วก็มาเรื่อย
นี่เพจห้าศูนย์สอง แล้วก็เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะครับ มาจากประเทศอินเดียอินเดีย ฮะ ที่สามที่สาม
ที่สองคุณอรวรรณอำนวยศรีค่ะ ต่อไปเลยนะคะไปที่สิบเอ็ดกิโลเมตรนะคะ ผู้หญิงนะคะ รุ่นอายุ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้าปี
ดีมากเก่งมากดีที่สุด
เป็นไงบ้างครับ
ไปต่อกันที่
วันนี้เป็นไงบ้างครับ งั้นงั้นฮะงั้นงั้น
ที่หนึ่งนี่ลูกชายครูน้อยนะจ๊ะปั้นปั้นมากับปั้นมาแต่อ้อนแต่ออกปั้นมากับมือ
ไม่ถ่ายแล้วถ่ายตัวเอง
สามสิบเก้าจุดสองสองนาที เออคุณวรากรบัวทิ้งนะคะ สี่สิบสองจุดสี่แปดนาที ลำดับที่
โอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิ่งงาน Lomarun ปีนี้ สองพันยี่สิบห้า เย่ปีนี้ได้ถ้วยด้วยที่สามพี่หมอที่เท่าไหร่ครับ ที่สี่โอ้โหมาจากภูเก็ตเพื่อมาวิ่งงานนี้ ไปะเดี๋ยวงานหน้าเราไปไหนหรือว่าไปแข่งอะไรหรือว่าไปเที่ยวไปไปดีกว่าไปแล้วบ๊ายบาย